จะดูฟรีเกมว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ ตอน150ก็ไม่ให้เราเนาะ
เอากี่เกมดี15 free game 25 free game เหรอ
ก็ตามที่มันบอกแต่ว่า
เอา20
20นะเผื่อได้ดูอีกสักหม้อ
20พอดี
เนี่ยเมื่อกี้10เราได้ไปแล้วเผื่อมันให้อันนี้
เออ เราต้องกดใช่ไหม
ไม่ต้องกดอันนี้มันจะรันของมัน เพราะมันตั้งฟรีเกมมา ดีไหมครับพี่
ยังไม่เลิกเลยยังไม่รู้
เหรอ ยังไม่เลิกยังไม่รู้ มาคูณเท่าไหร่คูณ 3 เอง
อ๋อ คูณ3แล้วไม่โดนนี่
ข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
พอย อ๋อเกือบไป
ตัวกลางคือ
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างล่างเป็นเงินเหรอ
Session point ที่จะเล่น ไม่รู้เหมือนกันนะ เว้ยกี่เกมไหมเนี่ย ไม่โดนเลย
11มันให้โบนัสมา1เกมเป็น20บวก1 21
อ๋อได้โบนัสเพราะอะไร
เพราะเกมดีลักนี่มันให้โบนัส
ถ้ามันเจออะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าที่ขึ้น2อันได้โบนัส
ไม่ใช่ ที่มันได้ฟรีเกมป๊อกมาแล้วแต่มันจะให้ ถ้ามีตัวโจ๊กอะดูนี่มันไม่โจ๊กอะเนี่ยจะได้
ได้โบนัสไหม
เดี๋ยวจะ น่าจะได้เนี่ย
อ๋อนี่มี5ตัวไหม
5
5 A โอเค
5A ได้ 200 คูณไม่2,000นะมัน60ด้วยเอ้ามันบอกแล้วเหรอ
โอ้ 2,000 2,000 นี่ไง
เนี่ยได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาอีก1 บวก2โอเค
เออ 5
โอ้นี่มันบอกเนาะ
2,000 บวก 5 2,400 เฮ้ยกว่า
6 6 4 1,000 2,000เท่ากับ
2,300
อีกตัวหนึ่งได้เท่ากับ300เนี่ยได้เท่ากับ300ตัวนี้ได้2,000เท่ากับ2,300
โอเคคูณ5 2,000 2,000กับ3โอเค
ใช่
A กับปลา ได้3ตัวมันน้อยไปหน่อยแต่มันคูณ5นะ อ๋อถ้ามีแต่แปะได้ฟรีเกมโอเค
คูณห้าพ่อ เดี๋ยวขอฟรีเกมสักหม้อเด้ จะได้เห็น
16 20 22เนาะเหลือ17
2,600
4เกม
18ละ อันนี้เคไม่มีโจ๊กเคเต็ม
ใช่จะได้
ได้ 430
430
19แล้ว ขอซื้อหม้อดิ21แล้วอีกครั้งเดียวเองอ่ะโอ้ปัง
มันได้แค่นั้นแหละ
ปัง เอ้ยได้แส3,000 2,800 800
เห็นไหม10เมื่อกี้เนี้ย เล่น60ดีกว่าเล่น
เมื่อกี้ก็ไม่ลงหรอกไง100
อ๋อรู้แล้วทำไม
20 บวก 10
ถ้างั้นเราเล่นอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ นั่นโจ๊ก
โอ้ห้าได้สาม
5ได้300ไม่เชื่อมไม่ต่อ จะได้เอข้างหน้า นี่โอ้แค่3 เหมือนจะลงเงินบนไม่ลงอ่ะ <laughs> ไม่มีเออีกตัวหนึ่ง ได้ฮะได้เท่าไหร่วะคูณ 2
ด้วย 150 ด้วย
1,500
1,500
1,600กับไอ้นั่นได้100ไอ้9อ่ะ
เอกับ10ใช่ไหม อ๋อ10อย่างเดียว
ตัวเดียว
10 10
10 10 20เนี่ยได้10ไม่เต็ม เอ๊ะอ๋อได้เต็ม เต้เติบโอ้โห หม้อกัน
เนี่ย10ตา150อ่ะในตาที่10
นะ
ไอ้นี่จ่ายดีกว่า เห็นไหม
10นี่ไม่เต็มอีก
ไม่เต็มละ
วิ่งผ่าน นี่ได้เต็มอันนี้ นี่ก็ไม่เต็ม อืม น่าจะลงว่ะแปลมาหัวเราะเยาะเย้ยเฉยเลย อืม
มันไม่ให้เยอะว่ะเวลาเราเยอะๆมันไม่ให้
อืม
ไม่เอาละ
พอละ หมดเหลือ1 บาท อย่ามาลงตานี่ <laughs> เตะตู้แตก
ไป